หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ลง AI สู้กันด้วย Indicator นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาใช้ Gemini เนี่ยบอกจุดเข้าจุด buy จุด sell นะครับ หรือว่าบอกจุด TP จุด SL นะครับ เรามาดูดีกว่าว่า Gemini เนี่ยจากแชมป์ที่แล้วนะครับที่คลิปที่แล้วเนี่ยมันจะสามารถชนะตลาดทองได้หรือเปล่านะครับผม
คลิปวิดีโอนี้ผมอยากจะเตือนผู้ที่กำลังเทรดใหม่นะครับ คลิปนี้ผมทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ลงทุนตามหรือทำตามเด็ดขาดนะครับ ตลาดหุ้นทุกตัวมันเสี่ยงมากๆ ดูเพื่อเป็นการศึกษาหรือวิเคราะห์ได้นะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ และยิ่งเช่นให้ AI เนี่ยมันบอกนะครับ ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงมากๆนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมก็จะทำการแคปกราฟนะครับทุก time frame นะครับ ตั้งแต่ time frame M1 จนถึง time frame day นะครับ แล้วก็พิมพ์ช่วยแบบว่าช่วยวิเคราะห์กราฟให้หน่อยครับ หาจุดเข้า TPSL จุดไหนอยากให้คุณวิเคราะห์อะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผมพิมพ์เสร็จนะครับ ก็รอมันประมวลผลสักครู่นะครับ แล้วก็ผมก็จะได้ในส่วนของตารางมานั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เราได้ตารางมาแล้วใช่ไหมครับ ก็จุดเข้าอย่างที่แชท Gemini มันบอกเนี่ยนะครับ ว่าจุดเข้าของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 4,000 ถึง 4,500 นะครับ แล้วก็จุด SL เนี่ยจะอยู่ที่ 4,015 นะครับ จุดทำกำไร Take Profit เนี่ย 3970 นะครับ แล้วจุดที่2เนี่ยทำกำไรนะครับ 3950 แล้วก็ TP ที่3เนี่ยจะอยู่ 3920 นั่นเองหรือว่าตอนนี้เนี่ยทาง Gemini เนี่ยมันกำลังจะบอกว่าให้เรา sell นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลยุทธ์ sell นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นผมก็หาจุดเข้านะครับ ผมก็ได้ทั้ง 3 ไม้เลยนะครับ ผมคิดว่า 3 ไม้อ่ะอย่างละ TP ก็น่าจะพอแล้วนะครับ แต่ว่าคือการที่ผมตั้งหลอดไม้เนี่ยสูงนะครับ 0.05 เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเหมือนกันนะครับ แล้วซึ่ง 3 ไม้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบคือเปอร์เซ็นต์การได้เนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าหลอดแต่ละหลอดเนี่ยนะครับมันการวิ่งของกราฟเนี่ยมันแบบผันผวนมากนะครับ ตอนนี้กราฟมันก็วิ่งขึ้นมาชนที่ผมตั้ง sell limit ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็กำลัง run อยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 20 ประมาณนี้นะครับ ก็คือผมว่าจะปล่อยจนถึงเช้านะครับ ไม่รู้ว่าพอร์ตจะแตกหรือเปล่า ก็คือถ้าพอร์ตแตกอ่ะผมก็อาจจะเป็นแบบวิทยาทานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าการที่เราแบบออกไม้หลอดเยอะๆ หรือเราไม่มีแผนการวางหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าคือผมตั้ง TP ตั้งอะไรเสร็จแล้ว แสดงว่าอันนี้คือผมมีแผนนะเพราะว่าผมตั้ง SL หรือ TP ไว้แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่ได้ตั้งเป้าหมายไม่ได้ตั้งอะไรเลยเนี่ยมันก็จะพอร์ตแตกได้นั่นเองนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมตัดไปประมาณตอนช่วงผมตื่นนอนเลยละกันนะครับว่าพอร์ตผมเนี่ยมันจะแตกหรือมันจะรอดหรือจะอะไรยังไง หรืออาจจะไม่ถึงหรือจะถึงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:46 นะครับ ก็เพิ่งตื่นเลย แล้วก็เข้ามาดูนะ อันนี้ผมยังไม่ได้เข้ามาดูนะครับ ว่ากราฟเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เฮ้ย ถามจริงจริงปะเนี่ย เหมือนว่ากราฟจะทำตัวจากที่เมื่อคืนนะครับ Chat Gemini ให้เราทำการ sell นะครับ เราก็ทำการ sell มานะ แล้วก็ดูเหมือนว่าไม้แรกก็ชนะนะครับ แล้วก็ไม้2ก็ชนะ เอาง่ายๆว่าทุกไม้ที่เราตั้ง TP นะครับ เห็นไหม3ไม้อะที่ผมตั้ง TP ไว้นะครับ แม่งชนะหมดเลยเว้ย คือไม้แรกนะครับ ก็ผมกันหน้าทุนไว้นะ กลัวแบบว่าพอตื่นมาแบบกลัวพอร์ตมันแตกนะ ก็เลยกันไป 15 ดอลนะครับ แล้วก็ไม้2นะ ไม้2ประมาณ 4.05 นะครับ ไม้2 4.03 ดิ ก็ชนะไปนะครับ ได้มา 161 บาทนะ แล้วก็ไม้สุดท้ายนะครับ เป็น 4.05 นะครับ ได้มา 173 บาท ก็ทั้งหมดได้มา 382 ดอลลาร์นะครับ ก็มาลองคิดนะ ก็ 382 ดอลลาร์นะครับ ก็ตกประมาณอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะ ตอนแรกเรามีทุน 30 เหรียญนะครับ ก็ประมาณ 1,000 บาทนะ แล้วก็ลบด้วย 382 นะ 382 ไม่ใช่ดิ เราต้องลบแบบนี้ก่อน อันนี้มันยังไม่แปลงค่า 382 ลบ 30 ก็กำไรเพียวๆเรา 32352 นะครับ กำไรเพียวๆเรา 11,383 เลยนะครับ ถือว่าก็ใช้ได้นะครับ Chat Gemini ทำให้แบบว่าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผมว่าถ้าผมไม่ได้ทำการ TP ไว้เนี่ย ผมว่ามันลงต่อได้ยาวมากนะครับ เพราะว่าเส้นมันอยู่ตรงนี้นะ ก็มาตรงนี้นะครับ ต่ำสุดก็ 3923 นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ 6 โมง 3 ไม้คือชนะหมดเลยนะครับ ถ้าแบบเป็นอันนี้คือชนะหมดเลยนะ เอาเรื่องเอาเรื่องครับ
อัปเดตพอร์ตตอน 10:15 นะครับ คือผมจะไปซื้อกาแฟและกำลังแต่งตัวแล้ว พอร์ตแตก พอร์ตเมื่อกี้ที่ผมอัดไปเมื่อกี้ไม่แตก เพราะอะไร เพราะว่าผมลืมดูว่าตอนที่ผม buy limit เนี่ย มันเป็น 0.05 นะครับ ตอนแรกผมจะซื้อสัก 0.03 นะครับ และผมไม่ได้ตั้งนะครับ คือก่อนหน้านี้เมื่อคืนนะที่เราได้ไปนะครับ คือผมเนี่ย จะเรียกยังไงอ่ะ คือผมตั้งไว้ 0.05 ใช่ไหม แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรมันเลย buy limit ไปแม่งไม่ได้ดูนะ เมื่อกี้ก็เลยเข้าไปในจังหวะที่ 39.24 แล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ผมมี limit ตรง 392 ด้วยนะครับ แล้วก็คือ
ผมยังไม่แน่ใจจะไปต่อไหม แต่ว่าผมดูจากทรงแล้วนะ แต่ว่าผม TP ไปตรง 3974 นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่า แต่ก็ ตั้งไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าในส่วน L เนี่ยผมรอให้กราฟเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปอีกสักนิดก่อน แล้วก็ค่อยกันหน้าทุนนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยผมแนะนำให้กันไปเลยนะครับ เพราะแบบอย่างน้อยเนี่ย คือเราได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมทำคลิปเพื่อเป็นความบันเทิง อยากจะ เขาเรียกทำความบันเทิงทำให้แบบว่าคนได้ศึกษาการแบบเข้ามาเทรดหุ้นเข้ามาในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตลาดนี้แล้วเนี่ยยังไงปรับตัวยังไงนะครับ คือ มันมีหลายอย่างนะครับ ที่ผมจะสอนนะก็เอาไว้คลิปนะครับผมโอเค ตอนนี้ 10:17 นะครับ ก็ได้ 12 เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเอาทุนคืนนะครับ ก็จากทุนเมื่อกี้ 30 ดอลรวมเป็น 60 ดอลอ่ะ เอาง่ายๆก็ 100 ดอลนะครับ วันนี้นะ ก็เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆนะครับ <coughs> ตอนนี้เป็นเวลา 4 นาทีนะครับ เรามาดูกันว่ากราฟของเราเนี่ยไปเฮ้ยโอ้โห ถึง TP เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ทะลุไปแล้วด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะย่อแล้วนะครับ ก็คือเหมือนผมเนี่ยได้ทำการชน TP นะครับ บวกมา 257 ดอลนะครับ แล้วก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทวะ ถ้าไม่แน่ใจนะ8,000 ครับ ประมาณ 8,000 แล้วก็รวมของเมื่อเช้าด้วยนะครับ เราถอนไปทั้งหมด 382 นะครับ บวก 382 นะครับ ทั้งหมดวันเดียวที่เราได้นั่นก็คือ 26,684 บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า คือเอาตรงๆนะสำหรับผมอ่ะ คือมันแบบคือจะเรียกยังไงอ่ะ คือมันแบบว่ามันไม่ได้ 100% นะครับสำหรับการที่เราจะให้ AI เนี่ยมันไปแบบว่าเหมือนไกด์อ่ะ ไกด์ให้เราแบบเอ้ยจะลงหรือจะขึ้นดีมันไม่ได้ 100% เหมือนที่ผมเทรดนะครับ ผมอาจจะดวงดีตอนที่แบบว่ากราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> ผมมองว่ามันก็มีช็อตที่ผมแตกอยู่นะครับ อย่างเช่นเนี่ยไอ้ที่ผมพอร์ตแตกไป 30 ก็คือฝากมาพันแรกเนี่ยก็คือ 30 เหรียญนะครับ อันเนี้ยพอร์ตที่แตกไปเนี่ย อันนี้ก็เป็นความที่แบบผมสะเพร่าด้วยที่แบบออกไม้ไม่ดีนะครับ เพื่อนๆก็คนไหนที่แบบว่าอยากจะ จะเรียกยังไง อยากจะเทรดนะครับ ก็ต้องดูไม้การดูกราฟ การดูการรับแนวต้านนะครับ แนวรับแนวต้านอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็มันก็ประมาณนี้แหละนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการถอนก่อนละกันนะครับ
หลังจากที่ผมถอนมาแล้วนะครับ เงินก็เข้ามาแบบทันทีทันใดเลยนะครับผมก็คนไหนที่อยากจะทำตามผมนะ ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เพราะว่าคือมันไม่ได้แบบว่าจะโชคดีเหมือนผมไปตลอดนะครับ AI บางทีมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือมันหาความรู้ได้แบบเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะทั้งแบบเรื่องอื่นๆนะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำว่าถ้าอยากจะให้มัน guideline ว่าอยากจะให้มันหาจุดเข้าอะไรผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับเรามีงบมีทุนที่น้อยนะครับ แล้วเราจะไปหาจุดเข้าเนี่ยบางทีพอร์ตก็แตกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่สนใจจะเทรดหุ้นนะก็
อย่าทำตามผมในคลิปนี้นะครับ เพราะมันเสี่ยงมากๆนะครับ วันนี้ผมอาจจะโชคดี พรุ่งนี้ผมอาจจะเสียไปก็ได้นะครับ ก็ใครจะไปรู้นะครับ เราต้องมีวินัยในการเทรดด้วยนั่นเองนะครับ จะเทรดหุ้นนะ สำหรับก่อนจะจากกันนะครับผมก็จะมีข่าวดีสำหรับคนที่เข้ามาใน Discord ของผมนะครับผมก็เร็วๆนี้นะครับผมจะมีในส่วนของเว็บที่ผมเนี่ยเขียนขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็สามารถนะครับคนไหนที่สำหรับเทรดทองนะครับ สามารถมาบันทึกได้ในแต่ละวันเลยนะครับ ก็จะเป็นตารางแบบปฏิทินเลยนะครับ ผมก็จะมีแบบว่าพวกกราฟให้นะครับ รวมเดือนนี้เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่นะครับ เฉลี่ยต่อวันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยสามารถบันทึกได้ไปแบบปีหน้าเลยนะครับเนี่ยปีต่อๆไปก็สามารถบันทึกได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูแล้วกันเดือนนี้เป็นเดือนตุลาใช่ไหมวันนี้วันที่ 31 นะครับ อันนี้คือลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอ่ะอย่างสมมติว่าวันนี้ผมเริ่มเทรดไปที่ 30 เหรียญนะครับ แล้วก็วันนี้บวกมาสัก 60 เหรียญละกันนะครับ ก็บันทึกครับพอกดบันทึกเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะเป็นกราฟด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบบอกนะครับว่าเราได้มาบวก 60 เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรวมนะครับเอาง่ายๆว่าคือที่ผมทำมาเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนที่เทรดทองเนี่ยนะครับ มีเขาเรียกว่ามีวินัยในการเทรดทองนะครับ แล้วก็สามารถมาแบบบันทึกว่าวันนี้ได้กำไรหรือเปล่าหรือขาดทุนนะครับอ่ะสมมุติว่าผมจะลองให้ขาดทุนแล้วกันนะ สมมุติว่า เริ่มต้นที่ 100 เหรียญแล้วกันนะครับ แล้วก็ขาดทุนนะ ขาดทุนก็ต้องเป็นลบนะครับ ลบนะ แล้วก็5สัก 20แล้วกันนะครับ แล้วก็บันทึกนะ นี่มันก็จะลบแบบนี้นะครับ กราฟมันก็จะเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีรวมนะครับ ว่าเดือนนี้เราได้เท่าไหร่อ่ะเดือนนี้สมมติว่าผมได้มา 40 เหรียญและอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คนไหนที่อยากจะได้เว็บแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้แจกในหน้าคลิปนะ ผมจะแจกเฉพาะคนที่อยู่ใน Discord เท่านั้นนะครับผมแล้วก็คนไหนที่อยากจะรับเนี่ยก็สามารถเข้ามา Discord ผมได้นั่นเองนะครับผมโอเคเจอกันครับ เดี๋ยวก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆอีกในอนาคตนะครับ โอเค เจอกันครับผม